เดี๋ยววันนี้นะคะมิวจะพามาทำความรู้จักกับแบรนด์เบลลต้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมิวนะคะและ เอ็มซู เพ็ทมอลล์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมิวก็อยู่กันที่ร้าน เอ็มซู เพ็ทมอลล์ นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมิวจะพามาทำความรู้จักกับแบรนด์เบลลต้ากันค่ะ ซึ่งแบรนด์เบลลต้านะคะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบซอง แบบกระป๋องนะคะ แบบซุปค่ะ แบบถาดหรือว่าแบบกระป๋องใหญ่เราก็มีนะคะ แต่วันนี้นะคะมิวจะพามาแนะนำที่เป็นแบบซองกันค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีกี่รสชาติบ้างค่ะ รสชาติของเรานะคะมีเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทูน่าและแซลมอน รสปลาทูน่า รสปลาทูน่าและไก่ รสปลาทูน่าหน้าปลาข้าวสารในเยลลี่ รสปลาทูค่ะ รสปลาทูน่าหน้ากุ้งในเยลลี่ รสปลาทูน่าหน้าแอนโชวีในเยลลี่ค่ะ และหน้าสุดท้าย รสปลาทูน่าหน้าปลาซาบะในเยลลี่ค่ะ ซึ่งอาหารแมวเบลลต้านะคะ เหมาะสำหรับแมวโตทุกสายพันธุ์เลยค่ะ โดยน้องนะคะจะต้องมีอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะคัดสรรปลานะคะ คุณภาพดีพร้อมกับรักษากลิ่นรสและความชุ่มชื้นในเยลลี่ค่ะ ซึ่งอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารสำคัญทำให้ทุกมื้ออร่อยแบบ extra เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะยังมีสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยบำรุงสายตา บำรุงระบบประสาท ยังมีน้ำมันดอกทานตะวันด้วยนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยเขาจะช่วยบำรุงผิวหนังและขนให้สวยนุ่มและสุขภาพดีค่ะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะเคลมไว้ว่าไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ อาหารของเขานะคะจะผ่านการฆ่าเชื้อแบบระบบ sterilize ค่ะ เพื่อรักษาคุณภาพและรสชาติของอาหารให้สดใหม่อยู่เสมอ และสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบกันไปแล้วค่ะ อี พี หน้ามิวจะพาไปรีวิวตัวไหนอย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งที่น่าสนใจและโปรโมชั่นดีๆของเราค่ะ บ๊ายบาย